แต่นี่มันไม่มีรอรอบเลยคือด้วยความที่มันมี2โบไงโบแรกคือต้นโบ2คือปลาย เหยียบปุ๊บตามเท้า เจ๋ง นี่คือเป็นอะไรที่ เรียกว่าพี่เล็กน่ะ
ครับ
เขาติดต่อมาหาผมเขาไลน์มาหาว่าพี่บอยครับผมสนใจจาระบีของพี่บอยมากนี่เลยทีมเก้นครับจาระบีทีมเก้นครับจาระบีที่เรียกได้ว่าเป็นเกรดพรีเมียมของจาระบีในเมืองไทยเลยดีกว่าเพราะว่าที่ร้านที่บริษัทผมก็ใช้ตัวนี้อยู่เราใช้ตัวนี้ให้กับทุกท่านที่มาใช้บริการอย่างร้านเรานะครับผมบอกเลยว่าเจ๋งจริงจ้าบจริงไม่งั้น
ครับ ใช่ครับ
Lek Modify ไม่ใช้นะฮะ
ครับครับผมใช้เปลี่ยนผ่านทั้งหมดแล้วครับผม
อัดได้ทุกจุดครับของรถแทรกเตอร์หรือทุกอย่างของตัวที่คุณอยากจะเสริมการหล่อลื่นให้กับจุดต่างๆที่คุณอยากใช้นะฮะจาระบีทีมเก้นครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz ครับส่วนไอ้คนข้างหลังกำลังเก๊กอยู่ โอเควันนี้ Tractor BOYz ก็มาเดินทางมาเยือนยังสมุทรปราการของ Lek Modify นะฮะซึ่งมาแบบไม่ค่อยจะได้นัดหมายกันสักเท่าไหร่ของโอมเขามีคนถ่ายแต่ของผมไม่มีคนถ่ายนะครับเดี๋ยวผมให้เจ๊ถาถ่ายให้ดีกว่า สวัสดีครับ เซตเตอร์โอมครับ เรามาถ่ายที่ Lek Modify นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของเทอร์โบแล้วก็เทอร์โบแล้วก็เทอร์โบ เพราะว่าโอมก็ถ่ายรถคันนี้ไปแล้วเราก็จะมาถ่ายเรื่องของการระบบการทำงานของเทอร์โบกันแล้วกันได้ไหมพี่เล็กระบบการทำงานของเทอร์โบ
ครับยินดีเลยครับผม
นี่คือโฉมหน้าของพี่เล็ก Modify นะครับ
สวัสดีครับ Lek Modify ครับผม
เราก็จะถ่ายกันทรงๆนี้แหละเดี๋ยว
ครับ
สักครู่ให้โอมมาถ่ายโอเคเรามาเริ่มจากคันเล็กกันนี้ดีกว่า คือเอาไปง่ายๆว่ารถแทรกเตอร์ทุกยี่ห้อทุกแบรนด์มันสามารถติดเทอร์โบได้หมดเลย
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมอไซค์
ใช่ครับใช่ครับ
เอาเป็นว่าสิ่งที่เป็นเครื่องยนต์นะมันก็ติดเทอร์โบได้หมดเลย
ครับ ได้ครับได้
เล็ก Modify ก็สามารถจัดให้ได้หมดเลย
จัดให้ได้ครับ
เฮ้ยเทอร์โบมอไซค์มีด้วยเหรอ
มันมีนะครับพี่บอยมีครับเป็นลูกเล็กๆเราก็ดูซีซีของมัน
ใส่ได้เหรอ อ๋อโอเค
ว่าจะใส่ขนาดไหนแบบไหนอะไรเงี้ย
ผมเคยเห็น C80 ใส่เทอร์โบด้วยนะ
อ่ะครับผมก็เคยเห็นครับสวยอยู่ครับ
สำหรับคันนี้นะครับเป็นฮิโนโมโตะนะฮะ2สูบผมก็เดาๆว่าประมาณสัก20แรงก็ติดเทอร์โบไปลักษณะการทำงานของเทอร์โบก็คือมี Input Output
ครับผม
In อากาศเข้า
ครับผม
ไอดี ไอเสียนะฮะ ก็ตัวนี้เป็นเทอร์โบของอะไรครับผม
อันนี้มันเป็นของรถเล็กเนี่ยแหละครับผมแล้วก็เราเอามาแปลงดัดแปลงใส่เอา
อ๋อ
ครับ
หน้าหลังไม่ใช่อันเดียวกัน
ครับไม่ได้เดียวกันครับ
ก็เป็นการดัดแปลงเป็นโมดิฟ
ครับเป็นการดัดแปลง
ตอนนี้แหละครับเล็ก Modify
<laughs> เพราะว่ารถคันมันเล็กเราเอาของเดิมใส่มันใหญ่เดี๋ยวมัน
ใช่ ก็คือ modify เองหมดเลย
ใช่ครับทำเองหมดเลยครับ
แม้กระทั่งเนี่ยคอยดีครับ
ครับ
ก็คือเล็ก modify
ครับทำทั้งหมดเลย
คอยเสียครับของควายเล็ก
ครับ
modify ออกมาครับตัวนี้ครับ
ครับอันนี้เป็น sub tank น้ำมันเครื่องแบบ เวลาถ้ามันไหลเยอะกลัวมันล้นขึ้นมาเราก็ช่วยตัว
แต่ sub tank เยอะใหญ่มากเลยนะ
นี้ ครับผม
สายแทงเขายาวยาวทั้งยาวทั้งใหญ่
ครับ
อันนี้เจาะเองเลยใช่ไหมครับ
ครับอันนี้เจาะเองครับเป็นงานดัดแปลง
อ๋อดึงจากก้นถังขึ้นมาเลย
ครับครับขึ้นมาเลยครับเป็นงานดัดแปลงใช่ครับ
อ๋อดึงจากก้นถัง ก็น้ำมันมันก็จะเก็บการเลี้ยงตรงนี้นะครับ
ครับ
น้ำมันของน้ำมันเครื่องมันจะมาช่วยเลี้ยงตรง เรียกว่าลูกปืน
ครับครับใช่ครับ
ของตัวเทอร์โบเพื่อให้มันมีการหล่อลื่นอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ หล่อลื่นลงมาครับใช่ครับ
ก็ดึงน้ำมันจากตัวนี้ดึงเข้านี้ออกฮิโนโมโต
ครับ ครับ
มีวัด boost ด้วยจ้ะ
<laughs>
เท่เท่เท่อยากให้ดูคนถ่ายครับ แต่ความจำเป็น ตอนแรกกะจะจ้างตากล้องมาแล้วนะทีนี้ฮิโนโมโต้คันนี้ครับมีจุดที่พี่เล็กเขามาถามผมว่า ถังน้ำมันโซล่าแม่งอยู่ไหนวะ <laughs> อยากจะบอกถังน้ำมันโซล่าเหมือนที่เติมน้ำมันไฮดรอลิกเลยนี่คือถังโซล่า ผมไม่รู้ว่าเขาดึงยังไงนะดึงนี่เหรอนี่คือตัวดึงน้ำมันเหรอ
มัน ใช่ครับเนี่ยอันนี้มันมาเดิมจากรถเลยนะครับพี่บอย
เขาดึงน้ำมันขึ้นจากตรงนี้เขาดึงน้ำมันจากตรงนี้
ครับ เดิมๆเลย แล้วตัวยักษ์เขาก็หมุนขึ้นมาแล้วก็โยกได้ด้วย
อ๋อเหรอ
ครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันรุ่นนี้
ผมก็เพิ่งเคยเห็นว่าเอา
ครับ
body ของตัวรถแทรกเตอร์ช่องห้องเกียร์ของรถแทรกเตอร์มาทำเป็นถังน้ำมันโซล่า
ครับ มาทำเป็นถังน้ำมัน
แม่งสุดจริงอ่ะ ก็อย่าไปมากครับกับคันนี้ไฮไลท์ของเราคือคันนี้มากกว่า ไฮไลท์ของเราครับ อันนี้คือสเตนเลส เลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นสเตนเลสครับผมครับเป็นสเตนเลสทั้ง
ตกใจนึกว่าจะเอาไทเทมา
ครับ เป็นสเตนเลส
เป็นสเตนเลสนะครับ
ทั้งหมดครับผม
อันนี้เป็นเทอร์โบคู่นะฮะเทอร์โบคู่ของ Cat ทั้งสองลูก
ใช่ครับเป็นของ Caterpillar ทั้งสองลูกเลยครับ
แต่ว่าแต่ละเบอร์มันก็คือต่างกันตัวนี้จะเป็นเบอร์เล็ก
ครับต้องต่างกันเบอร์เล็กครับ
เบอร์ใหญ่
เบอร์ใหญ่
อันนี้จะเป็นเบอร์ใหญ่เนี่ยเบอร์ใหญ่ ทำไมถึงติด2ลูก
ผมอยากให้มัน แปลกกว่าเขาหน่อยนึงแล้วก็ดูสวยงามด้วย
สวยงามด้วย
ครับ
<coughs> ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความแรง
ก็พอได้อยู่ครับ
คันนี้ความแรงแบบ มากลูกนี้คือลูกเล็กอันนี้คือแรงต้น
ครับ ครับใช่ครับ
มาลูกใหญ่ปุ๊บเข้ามาสู่แรงปลายคือ
ครับ
บูทให้ตัวเครื่องยนต์มันจะสามารถทำงานทั้งสองช่วงคือต้นแล้วก็ปลายสามารถทำงานได้พร้อมกันเลย
ครับ ครับใช่ครับ
ดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าแรงมันจะตกหรือแรงมันจะวูบ
ครับใช่ครับ
เหยียบปุ๊บมาปั๊บใช่ไหมโอมครับตรงนี้
ครับ
ก็จะเป็นพวกวัด
อันนี้เป็นวัดความร้อนครับ
ของ
ความร้อนของ auto meter ครับ แล้วก็วัดแรงดันน้ำมันเครื่องครับ
ตรงนี้จะเป็นจุดของน้ำมันเครื่องที่จะดันออกมา
ครับที่ดันออกมาครับ
เข้าสู่ตัวนี้
ใช่
อันนี้ก็คือ 8210 ขนาด 115 แรงม้าที่มีแรงบิดสูงมากกว่ารถ4สูบที่มี 115 แรงม้าเทอร์โบแม่งน่าสนใจมากมองเห็นแวบแรกแล้วปุ๊บสายแล้วระยงระยางกันไปหมดเลย
ครับผมจะเยอะนิดนึงครับอุปกรณ์ที่ต้องต่อใช้
เยอะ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 มาก แค่ sub tank แค่ wastegate sub tank มีแทงใหญ่อยู่ตรงไหนเอ่ยมีแทงนี้อีก
ใช่ครับ
มีกองนี้อีก
อันนี้เป็นกรองน้ำมันก่อนเข้าเทอร์โบ ครับ
โดยมากผมไม่ค่อยเห็นเขาทำกองเข้าน้ำมันเทอร์โบนะ
คือถ้าเป็นระบบลูกปืนนะครับพี่บอยมันจะส่วนใหญ่แล้วมันต้อง ไอ้ผวยเทอร์โบพวกเนี้ยเขาจะต้องการความละเอียดของน้ำมันเข้าไปมันก็เลยต้องมีกรองน้ำมันเนี่ยขึ้นมาช่วย ครับ
โดยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นคนใส่กองเข้าน้ำมัน
ครับ
นี่คือเขามีกองที่เข้าไปยังน้ำมันที่เลี้ยงลูกปืนของเทอร์โบทุกตัว นะฮะ นี่คือ wastegate
ครับ
wastegate ของออโต้รวมเลยนะครับไม่ได้ทำแยก
ครับเป็นรวมขึ้นมาเลยครับใช่ครับ
ไม่ได้ทำแยก อ๋อตอนนี้ wastegate รวมไปเลย
ครับ
ก็ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องเทอร์โบเท่าไหร่ต้องคนนี้แล้ว
<chuckles>
ก็มีความรู้บ้างตอนเด็กๆก็อาจจะแต่งรถทำบ้าง
ครับ
ของตอนผมใช้
อืม
Big M
บิ๊กเอ็ม
เทอร์โบของ TD พวก 03 04 0 พวกนี้ครับผมก็แต่งอยู่แต่ว่า
ครับครับ
ตอนนี้เลิกแล้ว
อืมครับ <chuckles> มาทำรถไถดีกว่าครับ
มันตัดไปตามอายุ
ใช่ใช่ครับ
เราก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่เดี๋ยวรอแก่ตัวไปสักหน่อยเดี๋ยวเรามาทำรถ
ครับ ครับ
drag นี่มีแผนจะทำรถ
อ่า
drag กันนะครับ
ยินดีเลยครับยินดี
รอครับรอครับเราจะมีรถ drag
ครับที่เป็นรถไถ
ท่านใด ที่เป็น เขาเรียกว่าเจ้าของรถแทรกเตอร์หรือเจ้าของผู้นำเข้านะอยากสนใจมาทำ
ครับ
drag กันครับ
ครับ
ผมอยากให้วงการ drag ของรถลากครับรถลากแทรกเตอร์อย่าเรียก drag ดีกว่า
ครับ
การลากจูงหรือ pulling เขาเรียก pulling tractor pulling ครับ
ใช่ ใช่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 พูลิ่ง
เรามาร่วมมือกันครับภายในปีหน้าผมจะทำ pulling ให้เกิดขึ้นในไทย
ครับ
ถ้ามีโอกาสนะตอนนี้เราได้ก็มีคุณเล็ก
ครับผม
มีท่าหลวงมีคุณก๊อฟที่จะสนใจจะทำแล้วก็มีอีกหลายๆเจ้าที่สนใจจะทำ
ครับ
drag
ครับ
ทำ pulling แทรกเตอร์ในเมืองไทยเดี๋ยวเรา
ครับ ครับ
มาก่อร่างสร้างตัวกันดีกว่า
ครับผม
มาดูคันนี้ต่อระบบระบายอากาศ
ครับ
ระบบระบายอากาศใช้อินเตอร์คูลเลอร์ที่ใหญ่มาก อันนี้อากาศเข้าเยอะเกินไหมครับ
ก็เยอะครับผมแต่ตอนนี้ก็น่าจะพอดีแล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้มากเกินเท่าไหร่ครับผม
พอดีแล้ว ตอนนี้พอดีสำหรับ 6 สูบแล้ว เอ้ยแต่ท่านี้มันก็เป็นของ 6 สูบอยู่แล้ว
ใช่เป็นหกสูบอยู่แล้วครับ
อินเตอร์พวกนี้ ก็อินเตอร์เข้าอากาศดึงมารวมยังเข้ากับตัวคอท่อไอดีซึ่งนี่คือ oil
oil cooler ครับผม
สุดยอดอะโคตรเท่อะผมบอกเลย นี่เดิมๆจากนอก
ครับ
เหล็กถ่วงหน้ารถแทรกเตอร์ pulling ต้องแบบนี้ครับต้องมีเหล็กถ่วงไม่ต้องเอาไปดันเอาเหล็กถ่วงก็ มาจากตรงนี้ครับเรามาดู sub tank ของ
ครับผม
อันนี้ใช่ไหมอ๋อไม่อันนี้เป็นตัวดักไอ
เป็น ครับผมตักไอ
ถ้าผมเดานะอันนี้ผมเดาก่อน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเป็น
เห็นไหมเดาถูกด้วย
ถูกครับ
แน่นอนจริงดักไอครับโดยมีการตัวกรองอากาศ
ครับ ครับ
เพื่อให้มีอากาศเข้า
ครับ
แล้วให้ตัวไอมันมาสู่จุดนี้ได้ทางดักไอสร้างเอง
ครับใช่ครับ
งาน handmade เหมือนกัน
ครับผม
เท่ K&N อีกแล้วครับน้ำจิ้มสุกี้
<chuckles> แบบนี้ ชอบครับชอบ <chuckles>
เป็นยี่ห้อกรองผมจำไม่ผิด
ครับ
K&N จะเป็นยี่ห้อของพวกฟิลเตอร์ทั้งหลาย
ใช่ใช่
เขามีทั้ง
กรองน้ำมันเครื่องกรองอากาศ
น้ำมันเครื่องน้ำมันดีเซล
ครับใช่ครับ
น้ำมันกรองอากาศพวกนี้ K&N เขาจะมีเยอะครับสำหรับ
ใช่
น่าจะเป็นสปอนเซอร์หลักของที่นี่หรือเปล่าเนี่ย K&N เยอะมากเลยนี่เลยอันนี้ก็สร้างขึ้นมาเองเพราะว่าไม่น่าจะมีขายแล้วสำหรับ คอท่อ ID เป็นการรวมศูนย์กลางของอากาศเข้ามาจุดที่ต่ำที่สุด เขาเรียกดึงอากาศเยอะเข้ามาสู่น้อยไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อย
ใช่ครับ
คุณเล็กไม่พูดอะไรบ้างเลย <laughs> หรือผมพูดเยอะไปวะ
<laughs> ครับ ครับ ฟังอยู่ก็ถูกต้องหมดครับผมก็เลยไม่ได้นั่นอะไรคือเหมือนพี่บอยพูดหลักการมันโอเคหมดเลยครับ
อันนี้คือ
อันนี้ถังลมครับพี่บอย
ถังลมนะครับ
ครับผม
คุณป๊อกครับ
ถังลม
คุณป๊อกครับ
ครับน่าครับ
ถ้าคุณป๊อกเห็นนะครับเนี่ยครับเปกัสซัสครับ
ครับ
FC เปกัสซัสครับ
ใช่ครับ
ดูประตูครับ
ประตูครับ
FC เปกัสซัสนะครับ คุณป๊อกครับประธานเขาเรียกว่ากรรมการผู้จัดการบริหารของมาบินเปกัสซัสครับ <laughs> ดูด้วยนะ นี่ FC ของแท้ครับ
ครับ ของจริงครับ
ก็รถคันนี้เดี๋ยวผมมาลองดีกว่าโอ้แบตเตอรี่ก็ของเบนซ์ครับการติดเทอร์โบเนี่ยผมบอกเลยว่า
ครับ
มันช่วยทั้งถ้าติดดีก็ประหยัดน้ำมัน ถ้าติดไม่ดี
ก็เปลืองน้ำมัน
ได้ความแรง
<laughs> แค่ได้ความแรงด้วย
แล้วก็เปลืองน้ำมัน
ใช่ครับ
มันมีทั้ง
ผลตามมา
มันมีผลทุกอย่าง
ครับ
ถ้าเราจะเลือกเราเลือกประหยัดน้ำมันได้แรงก็มันไม่ค่อยมีประหยัดน้ำมันได้แรง
ใช่ใช่ใช่
มันต้องกินน้ำมันอยู่แล้ว
ใช่
เดี๋ยวพอเรามาลองขับกันดีกว่าเดี๋ยวผมมาลองขับคันนี้ดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ
ครับ ยินดีเลยครับ ได้ครับ
8210 ของ Ford นะครับเครื่อง
ครับ
6 สูบ 115 แรงม้าแต่ตอนนี้ประเมินค่าของแรงม้าไม่ได้แล้วแหละ ถ้าอยากรู้คือต้องขึ้นในหน้าอย่างเดียวไม่รู้แล้วว่าแรงเท่าไหร่ แค่โบลูกใหญ่ตัวเดียวก็ใส่เครื่องรถขุดแคทสัก200แล้วมั้งนะครับ
ใช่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 
อันนี้ของแคท200ไหม
มากกว่านั้นครับมันอยู่รถในเหมืองมากกว่า
มากกว่า อ๋อรถเหมืองโอ้โบเหมืองเลยเหรอ
ครับ เหมืองนะครับมันรหัสของมันก็คือ797รหัสรถเป็นเหมือนใช่
เลข7
ครับ
ของแคทถ้าสังเกตดีๆของแคทเลขตัวหน้าของเขาจะมีความหมาย
ใช่ใช่
ถ้าเลข3คือรถขุด
ครับครับ
เลข1คือรถเกรด
ครับ
เท่าที่ผมจำได้นะ
ครับครับ
เลขอะไรไม่รู้เป็นรถบด
ครับ
สังเกตดีๆเลขแคท
มันจะมีรหัสของเขาอยู่ครับ
โอ้เลข7นี่คือยิ่งเลขสวย
เลข 7 ครับ 797รหัสครับ
รถเหมือง โอ้โหโอเคมาลองขับกันดีกว่าครับผม
ครับ
เดี๋ยวเรามาลองขับแทรกเตอร์ Ford 8210 กันนะครับ ลงมาสิ เข้าไม่ได้
อ๋อ
ผมตัวใหญ่แล้ว หมดนี่มากอะ
เป็นไงมั่ง feeling
feeling คือ เอาตรงๆผมก็เคยขับรถใหม่กว่านี้
ลองปรับตัวนี้ก่อนก็ได้พี่บอยว่ามันเข้ากับมือพี่หรือเปล่านี่ตัวนี้นี่เดี๋ยวโทษนะครับ
ฮะ อ๋อบอกลมด้วยอ๋อบอกลมบอกลม
ครับ
ไหนไหนไหน
เนี่ยตัวนี้อ่ะพี่ปรับมันอยู่ตัวนี้อ่ะ
โอเค ทุกคน
โยก กดเข้าไปเลยพี่
อืม
บอลมด้วย
บอลมบอลม
บอลมอ่ะ
ใช่
จ้าบสุดๆเหมือนแบบว่าอยู่ในเล้า <laughs> อยู่ในเล้าเลยครับ เสียงคือเราก็ไม่ค่อยได้ยินนะจากข้างในเนาะ เราก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่อันนี้ยกห่างไหม เปิดแอร์เลยแอร์อยู่ไหน นี่ เห็นไหม อันนี้เป็นวัดรอบดิจิตอลด้วย โคตรเท่วัดรอบดิจิตอลเกียร์
อืม
P ตอนนี้ลงไปที่เกียร์กระต่าย
อืม
นี้วัด แรงดันของ เทอร์โบนะครับวัด boost เหรอวัด boost ครับ อันนี้ก็ วัดแรงดันน้ำมันดีเซลวัดโวลต์วัดอุณหภูมิ ส่วนรถแทรกเตอร์ครับรถไถที่ดีพอเหยียบคลัตช์แล้วต้องปล่อยนะครับ เหยียบคลัตช์ คือมันมีไฟหมดเลยว่ะเท่ว่ะ อ๋อต้องเข้านู้นโอเคโอเคโอเครู้แล้ว อันนี้ขับพอเป็นพิธีนะฮะพอให้รู้ว่า รถแทรกเตอร์เขา เป็นยังไงบ้าง โอเคผมเดาเกียร์ถูกหมดเลย <laughs> เดาเกียร์ก็ถูกหมดเลย ผมชอบที่ฟังเสียงมากกว่านะ ลองคันเร่งอ่ะ ไม่มี มันคือรอบมันมาหมดเลยอ่ะ
อืม
มันไปตามเท้าหมดเลยอ่ะมันไม่ได้บอกว่ามีจังหวะรอ
ใช่
ถ้าอย่างรถ ที่มีถ้าสมมติมันมีโบใหญ่อย่างเดียวนะ
อืม
เหยียบไปแล้วอ่ะ ถ้าสมมติรถมีโบใหญ่อย่างเดียวพอเหยียบไปแล้วมันจะรอนิดนึงแต่นี่มันไม่มีรอรอบเลยคือด้วยความที่มันมี2โบไงโบแรกคือต้นโบ2คือปลาย เหยียบปุ๊บตามเท้า เจ๋งเจ๋ง เหยียบเลย นี่เติมว่ารอบเติม เสียงโบชัดมากเจ๋งเจ๋งเจ๋งดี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  โอเคเราแค่ลอง พอกรุบๆเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ารถมันเป็นแบบไหนยังไง มาดูความคล่องตัวว่าเดินหน้าถอยหลังมันจะคล่องไหมเจ๊ถาไปไหนละ อย่าอยู่หลังรถนะ ไม่คล่องเท่าไหร่นะ ไม่คล่องเลยเลย ก็ถึงกระชากเลยนะ โอเค ขอลองสี่ถอยดิ โอ้ถ่ายเร็วอยู่นะ นี่คือเกียร์4ที่ถอย ถามว่าเร็วไหม ถ้าเทียบกับรถฟอร์ดมันก็เร็วนะถือว่าเร็ว คันนี้คือ8เกียร์หน้า2เกียร์ถอย 1 2 3 4คูณ2 H High Low 8เกียร์หน้า2เกียร์ถอยครับ ไป ตัดไปที่อื่นดีกว่า ไปจ้ะไปข้างล่างต่อครับ หลังจากที่ได้ลองรถกันแล้วนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์ 8210 ที่มีเทอร์โบคู่ น่าจะเป็นคันเดียวในไทยที่ใส่โบใหญ่ขนาดนี้ โบคู่เหมือนเคยเห็นแต่ไม่ใหญ่ขนาดนี้ อันนี้คือสุดแล้วของเทอร์โบนะครับคุณเล็ก
ครับผม
ก็ท่านใดสนใจเทอร์โบ
ครับผมยินดีครับ
นะครับก็มาที่ Lek Modify โดยเบอร์ติดต่อ
ครับ089ครับ0310191ครับผม
เป็น ID Line ได้ไหมพี่
ครับเป็น ID Line ก็คือ Lek Modify 1234เลยครับ
อ๋อโอเคท่านใดสนใจเทอร์โบก็
ครับ ครับยินดีครับ
จัดได้เลยครับสำหรับเทอร์โบของ Lek Modify เดี๋ยวรอติดตามเทอร์โบ Modify Lek Modify ได้ที่รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์แต่ไม่รู้ตัวไหน แต่ผมทำแน่ครับสำหรับรถ pulling tractor ของจอห์นเดียร์โดย Tractor BOYz ของโอมทำไหม ของโอมน่าจะทำอยู่ เดี๋ยวเขาก็หามา เดี๋ยวเขาก็มี เดี๋ยวเขาทำเอามา pulling กัน เดี๋ยวแบกกันไปครับ เดี๋ยวจุดนัดหมายน่าจะอยู่ภาคกลาง เราคุยกันไว้แล้วนะครับ ขอบคุณคุณเล็กมากครับ
ยินดีครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่อง Tractor BOYz ด้วยครับ ตอนนี้เราก็มากับเทสโอม ซึ่งมาวนกันที่ ทั่วไทยดีกว่า เดี๋ยวเราติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปตัดคลิปกัน <laughs> โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้
ค่าตัวแพงนะตากล้อง